สวัสดีครับผม แมนคนเดินป่า
สวัสดีค่ะ ลูกสาวแม่ยายค่ะ
เมื่อนี้ เฮาสิพากันมาเฮ็ด เถียงนาให้แล้วครับ บ่แม่นเถียงนาเนาะ
ศาลานั่งเล่น
จะเป็น ศาลาเอาไว้นั่งเล่น เรือขั้นตอน มุงหลังคานะครับ หลังคาแล้วก็จะเป็นไผ่หญ้า ไผ่หญ้าก็ จะไปมางเอาอยู่เถียงนาเก่าเอ้ยโฮมสเตย์เฮา ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมกะสิไปเอาไม้ มาเฮ็ด โครงสร้างมันก่อนครับ เขาเรียกว่าอะไรจันทัน สิไปเอาไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ก็ โอ้ ผมขนไปไว้หุ่นหมดแล้ว มันตัดตัดตัดก่อนเดี๋ยวจังไปมางเนาะ
จ้ามาเอ็ด หลังคาให้มันเรียบร้อยแล้วกะ
โครงสร้างก่อน
เฮาจั่งไปม้าง อยู่แต่ โฮมสเตย์ติดโฮยขึ้นมามุงเลยจ้ะ มื้อนี้ต้องแล้วนะคุณแมน บ่แล้วนอนพี้
แต่ โอ้ยเนาะ
<laughs>
นี่คือคำสั่ง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะจ๊ะ แต่ว่าแดดมันฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแห้งกว่าคูมื้อเลยจ้ะ มื้อนี้เปิดพัดลมก็สั่นเป็นอายฮ้อนออกมาแล้วจ้ะ ขนาดยังมีเข้าสู่ฤดูที่ร้อน เดือนเมษาเนาะ มันสิฮ้อนแห้งอันนี้ค่ะ เริ่มฮ้อนตั้งแต่มีนาแล้วจ้ะ
นี่ ข่อยเห็น
อะไรเธอ
ฮูจิโป่มฮูจิโป่มเยอะแยะเลยนี่
โอ้ จิโร่บอกกำลัง
อืม นี่ไง เยอะแยะเลยครับนี่
น้อยน้อยน้อยบอก
นี่ จิโป่ม
เป็นคุยแล้ว
เยอะแยะเลยครับ ตรงนี้ก็มีนี่
เริ่มขึ้นคันหน้าแล้วเพราะว่า
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้ไปขุดแล้วเนาะ
นี่ไง มา
จักลำเธอ
ฮะ
คิดว่าจักลำ
ลำเดียวก็พอแล้วนี่
นี่หุ่นเด้อ
อันนี้คือโฟนใช่ไหม
คอย
เอาไปดูก่อน เอ้ย
น่ะน่าเห็นบ่คนเว้าโกนก็เป็นแบบนั้นแหละ
เอ้ย ไม่ไม่
เอาไปเอ็ดฟืน เอาไปเอ็ดฟืน
ความยาวแต่ละท่อนก็ประมาณสามเมตร เธอจะขนช่วยเหรอ
โอ้โห ลมมาแล้ว มีแห้งแล้วจ้ะ
ไม้มันดอกแล้วนะ ไม่ใช่ไม้ประดับไม้มันดอก มองไม่เอา
ตัวนี้อาจจะหนาอาจจะได้อยู่นะนี่
นี่เหรอนี่นี่
เห็นว่าน้อยๆขึ้นนี่ก็ได้อยู่เลยนี่นี่เธอ
อันนี้ก็ได้อยู่นี่
มันแก่นอยู่เลยนี่ อันนี้ อันนี้ ตัวนี้ก็แก่นอยู่ได้แล้วก็ตัวนี้
นี่เหรอ มันโคตรนะ
แม่น ไม่เป็นไร
เอาเป็นเอาเป็นซินบ่
น่ะ นี่แต่มันสีหล่นทับโหนั่นแหละ
อืม
เท่าไหร่
เดี๋ยววัดขนาดก่อน
ความยาว
สองเมตรห้าสิบ โอเคไหม
สองเมตรห้าสิบ
อืมเนี่ย
คุณโอเคฉันก็โอเค
ชายคามันตกแค่นั้น โอเซ
จ้า
เดี๋ยวผมจะตัดไม้พาดมานี่เนาะ ความยาว
เออ
สองเมตรห้าสิบ อ่ะ
เพิ่นสิเอาจักท่อน
ฮะ
เพิ่นสิเอาจักท่อน
เดี๋ยวดูก่อน ตัดดูก่อน
สองเมตรห้าสิบ
ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ประมาณสิบท่อน ปาด
สิบคุณนี้
มันต้องเอาทีๆนะ มาลองดูซิ ลำใหญ่ๆ ทำไมมันเบี้ยวแบบนี้ เธอ
ก็ช่าง
แล้วค่อยวัดเอาเนาะ เอาตัวนี้เป็นหลักเนาะ ตอกแล้วนะ
ตอกเลย
บ่ตอกเลยตอกเลยมันจะถึกมือ
เออ คำแรกเจ้ายัง เล่นมุกอยู่เนาะ อ่าน โอ้โห มีแห้ง
ลมเย็นๆ
ลมพัดมา มีแห้ง
เออ ล่อเล่น
เออ คิดว่าอยู่บ่
อยู่
ลมพัดมานี่ไหม
มันจะไปไหนเสีย
มันก็ปิวแหละ
ลูกสาวแม่ยายจับหน่อย เราจะเอาความยาวเท่าไหร่
ความยาวแบบเลย
ริมนอก ริมนอกริมนอก เออนี่ไม่นี่แหละ สองเมตรแปดสิบ สองเมตรแปดสิบ ฝั่งนี้ ถึงบ่ หอดบ่ ไปใหม่เลยไปใหม่เลย โอ้เกิดมาเตี้ยเลยเนาะเจ้า
โอ้ยกะลงลงมาจากคันไดเบิ่งดูฮะ
เดี๋ยว เออไปใหม่ ประมาณนั้น คร่าวๆไว้ก่อน สามเมตรสิบ แสดงว่า เสาเราไม่ได้ฉากเลย อืมเก็บไปก่อน มันกระโดด มันต้องมีคนมาดันไม้ไว้เธอ มา ขั้นตอนต่อไป โอ้ จันทันขึ้นไปพาดตีตะปู เนี่ย ความห่าง ก็ห้าสิบเซน เนี่ย ประมาณนี้ช่องว่างเนี้ยห่างช่องละประมาณห้าสิบเซน โอเค โอเคนำแน่ ที่สามยายโอเคนำแน่
บ่ บ่อยากโอเค
โอเคแปลว่าตกลง
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยในการทำโครง ค่ำแล้วเราก็ต้องสู้ต่อนะ
ขั้นตอน
เอาให้เสร็จ
เอาให้แล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิไปม้างไผ่หญ้ามาจากเถียงเก่าครับ สู่ต่อไปเฮาสองเถาเฮาไป
ไป ต่อไปก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศนะจ๊ะ มันจะมีแต่ความมืด เพราะว่าค่ำแล้ว
อ่ะใช้ไม่ได้เอาไปไว้ห้อยเถียงนั้นเรา
โมบายเรา
โอ้โอ้ไงไงตัดยังไงดีล่ะมันถึงจะลงมาหมดลูกชายแม่ยาย
แป๊บนะคุณแมนนะ เอาไปทั้งแผงเลยไหม เอายกไปทั้งแผง
เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนมันน่าจะไม่ได้นะมันต้องเอาไผ่แรกออกก่อนบ่มีครีมเนาะมีบ่
ยังนะ
ครีมบ่
ครีม
บ่แม่นครีมทาหน้าได้
อ๋อครีม
อืม
มันเห่เด้
อะไรเฮีย
ครีมนั่นแหละเออ
เออ
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมหลุดแล้วนี่
หลุดเฮ้ย แบบนี้เหรอลูกสาวแม่ยาย
จ้าแบบนั้นแหละ
เอาไป
นั่นไง
ยกแผงเลยเหรอแบบ
นี่แหละจ้ะ
อืม
แล้วเราค่อยไปรื้อเอาอยู่นู่น
เอาใส่อะไรไปล่ะ
หงายไปบ่
โอ้ รื้อแป๊บเดียวนะผมว่านะ
คุณว่าคุณว่ายังไงฉันก็ว่าอย่างนั้น
อืม
เรียบร้อยหนึ่งฝั่ง มาเอาฝั่งนี้ ถ้าเกิดไม่พอก็น่าจะเป็น วันหลังเนาะคุณแมนถ้าเฮารื้อตัวนี้ไปแล้วมันไม่พอนะ
อืม
แล้วค่อยมาเอาวันหลังเนาะ
แมน
เพราะมันต้องต้องได้รื้อเป็นของเถียงใหญ่
จ้ะ น่าเสียดายเนาะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ลงหมดไหมนี่
อันนี้นะ เธอเธอ เธอยิ่งเอาวะ
ยิงเอาตัวนี้นะ อันนี้ยิงสกรูเอาตัวนี้
ไม่ไม่ยิ่งกระตับอันนั้นไหม
นี่เหรอ
จ้ะ ค้อนตี
คือ
เหมือนเดิมหรือเปล่า
ค้อนตีเหมือนเดิม
เลื่อยตีหรือเปล่า ไม่ใช่เลื่อยตี โอ้ หลุดไหม
แบบไหนนี่ ระวังเด้อ
ดูเธอขยับไปฝั่งนู้น
เอาริมมาเลย
ฉันว่าแล้วมันขาด
ฮะ
ในต้นไม้นะ
เดี๋ยวซะ เลื่อยก่อน
เอ้า
จะไปเด้อ อีก มื้ออื่นเช้า นั่น ไปขยับไปตรงนู้น เออเอาริมมันเด้อ มาปรุง
ขาอะไร
นี่ อุ้ย เรียบร้อย ลำเลียงขึ้นซาเล้ง
ได้จากไผ่คุณแมน
สอง เดี๋ยว สี่
ลูกสาวแม่ยายว่าน่าจะไม่พอเนาะ
ไม่พอ
น่าจะได้มาม้างเอาตรงเถียงใหญ่นี่แหละ
อืม บ่แล้วอีกแล้ว
ค่ำมืดปืดตามากเลย ว่าจะเอาให้เสร็จ กลัวซ้ำซากกลัวทำ แต่อันเดิมๆให้พี่น้องเบิ่งไม่แล้วสักที
อืม กับมันมีเวลาเนาะ มีอยู่แต่มันร้อนไง
มัน มันลายอันเอ็ดไง
วันหยุดก็มันร้อนไง
คุณก็อยู่บ้านคุณก็แกะสลักป้าย ให้ลูกค้า อันนั้นก็อยากเฮ็ดอันนี้ก็อยากเฮ็ดคือเว้านั่นแหละเนาะ
ไป อันนี้ไปห้อยเหียงเก่า ไป เคลื่อนย้าย
พบกันที่เถียงนาจ้า เบิ่งแหน่ตามสังกะสีเด้ล่ะ
นี่ แซมเปิลก่อนไหม
สองละเธอ
สองไผ่พอดีนะ ผมคำนวณแล้ว วิศวะเป็นคำนวณแล้ว นี่ดี ปึ๊บ เขาให้
อันนี้จะเป็น ของคุณแมนทำเอง
อะไร
หญ้า
หญ้าเหรอ
คุณทำเองอันนี้นะ
เหรอ
คุณ
เออสมพ่อมันจังบาง
มันจังเป็น <laughs> นี้ มันจังอ่อนแอไง
แม่นแหละสมพ่อ
ถ้าถ้าซื้อนะมันจะไม่เป็นแบบนี้
โอ้ไผ่กว่าไผ่นิดๆนะเธอ ไผ่กับอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่
โอ้คำนวณผิดพลาดนะสะ
นั่นไง
ปึ๊บเขาให้โอ้พอดีเลย ไผ่ครึ่ง แสดงว่าไม้ตัวนี้เรา ต้องขยับมาอีก ใส่อีกตัวหนึ่ง ขยับไม้ตัวนี้มาอีก หรือว่าเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ช่วงรอยต่อ
ถ้าไม่เพิ่มละได้ไหม
มันก็จะหยุดนะ
แต่มันก็
ก็ได้อยู่
มันก็แน่นอยู่แล้ว
ก็ได้อยู่อ่ะ ไม่เพิ่มก็ไม่เพิ่มแล้วแต่ ประมาณนี้
จ้า เจ้าสีเฮ็ดคนเดียวแม่นบ่
เอาบ่ซอยข่อยบ่
เจ้าบ่กินบ่ข้าว
มีหยังกินมื้อนี้
วันนี้ เมนู ปิ้งเขียดกับตำแจ่วเขียว
ปิ้งเขียดอีโม่
ก่อน
เขียดที่เขียดที่ข่อยเป็นก้านนะ แม่นบ่
แม่นจ้ะแม่น
ยังบ่กินอยู่
ยังลูกสาวแม่ยายจะนึ่งข้าวก่อนแล้วให้คุณแมน มุงหลังคาคนเดียว เดี๋ยวค้างมือข้าวแล้วลูกสาวแม่ยายจะมาจับช่วยโอเคบอ
แล้วแต่จำนั่น
อย่างน้อยก็ค้างมือข้าวไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน
โอเซ่เลยคอยมุ่งถา
ในฐานะที่ทำโอทีลูกสาวแม่ยายก็จะเลี้ยงข้าวนะจ๊ะ
<laughs>
อ่า ไม่ต้องดีใจ
ไปเก็บพริกก่อนพี่น้อง ไปตำแจ่วกินกับปิ้งเขียดนี่ ผลผลิต ได้กินแล้วครับ พริกของเรา แต่ยังไม่แก่เท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็มีครับ
ออกเหลืองๆนะครับเนี่ยตัวนี้ ออกก่อนเพื่อนครับตัวนี้ เอาบ่หลายครับ ประมาณนี้ พอแล้ว
เป็นไดคุณแมน ได้กี่อันแล้ว
เพิ่งเริ่มต้น ผมไปหดผักมา ก็เลย กับเก็บพริกมา เลยยังบ่เฮ็ด
คิดว่า
แม่นนะ
สิได้จักไผ่
ฮะ
สิได้จักไผ่
บ่แล้วมื้อนี้ น่าจะได้ประมาณสอง สามชั้นก็พอ เอาก็
ทำได้อยู่เนาะคนเดียว
ได้อยู่
เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายจะไปปิ้งเขียดเด้อซะ
จัดไป
อ่ะโอเค โอ้ ไม่มีการ โหเลยเนาะคุณเนาะ มันหนา
แม่น ที่มุ่งที่ตัวนี้มุ่งที่เพราะว่าไผ่หญ้าหลาย ที่จริงเดี๋ยวลงอีกนะ
โอ้ย แค่นี้ก็หนาแล้ว นี่มีการสอด
อ๋อ
เพราะว่าคุณใช้แบบ เท่าไหร่นะ สองไพ่ขี่กันนะ แน่นหนาถาวร โอ้ ลมพัดเย็นดีเนาะเป็นตาอัน
อืม มานอนเนาะ
นอนกลางมุ้งด้วยนี่นะ
บ่ย้านฝน
แต่แน่นหรือเปล่าล่ะ
แม่นแล้วเนาะ
ลมมาผัดแผลบแผลบได้
ตื่นมาเบิ่งดาวบ่
<laughs>
หลังคาเหี่ย
โมเดิร์นเด้ โมเดิร์นมันลมมาผัดปืด หอดยามหน้าละกัด โอ้ นอนตรงนี้ก็สวยงามเลยได้เนาะ เขียวเลยนะ
อือฮึ แน่นแล้วนี่ก็ดี
อู้ ได้ได้ได้
ผ่านไหม
ผ่านจ้ะ
เหลืออีกสองไผ่ เสียดายเนาะค่ำก่อนไม่งั้นจะเสร็จนะ
แม่นจ้ะ
หรือว่าไปเอาให้เสร็จแล้ว ไม่น่าเสร็จนะ
มันมันต้องรื้อจะข้างเตอขึ้นทางเทิงหรือเปล่า
ข้างบนข้างบนลงล่างนะ
โอ้มันก็มีแล้วแล้วสะ ถ้าแม่นเอาจะทางเตอขึ้นเทิงมันก็ง่ายเนาะ
ก็ได้อยู่ไม่กี่ไผ่ เอาได้อยู่ไม่กี่ไผ่ ลองเบิ้งบ่
ก็คุณนั่นแล้วสิได้ไปเอา
เดี๋ยว ประมาณสอง สี่หกหกไผ่
หกไพ่
หกไผ่เสร็จครับ
หกไพ่
อืม
อันนี้ฮะนับนับ
นับคู่แล้ว
อ๋อ แล้วแต่คุณในระหว่างที่รอเขียดสุก คุณอยากลองดูก็ลอง เขียดลูกสาวแม่ยายยังไม่สุกสักตัวเลย พอดีคิดว่าคุณแมนมุงหลังคาเสร็จน่าจะสุก ไฟไม่เป็นฐาน เดี๋ยวต้องหาถ่านลงมาไว้อยู่นาแล้ว
มะขามหวานไม่เผาบ่เนี่ย
กระซีดออกแล้วมันเคืองกะ
ซื้อกินเอาเนาะ รีบนี่
อืม เย้ ในที่สุดก็เรียบร้อย
โดยฝีมือช่างใหญ่ใจสปอร์ต งามบ่ลูกสาวแม่ยาย
มันต้องดูไกลๆเนาะ แต่อันนี้เฮามันจ้อโพด
มันต้องดูกลางเวน
มันก็สวยแหละเนาะ
เดี๋ยวพญาได้กี่ไพ่สรุปว่าสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกไผ่หญ้าสิบหกไผ่ไผ่ละสามสิบบาท ก็ถือว่าถูกอยู่สำหรับถ้าซื้อใหม่เนาะ
จ้า
อันนี้ก็
อ้าว แม่นอยู่นี่
มือต่อไปเฮากับสีเฮ็ดสแนนหรือว่าเตียง
ทำแค่เนาะ
แมนเอาไว้นั่งนั่งดิตรงนี้
ทำถาวรเลยไหมแค่
ถาวรเลยแล้วก็ตอกเสร็จนี่เลย
เอาแบบ ไม่ยกเนาะ
อืมเอาไว้มือหน้ามันนี่พ่อสำนีก่อนครับผมเมื่อยแล้วเฮ็ดตั้งแต่หาโมงกว่าสิแล้วก็เกือบสองทุ่ม
ตอนนี้ แม่น
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงนะเขียดก็ยังบ่สุกครับเอา
ข้าวยังไม่ได้กินเลยเด้ ให้คุณแมนพักดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายไปดูเขียดแล้วก็จะตำแจ่วเขียวเด้อ
จ้ะมือข่อย
ซอยมืดบ่
แมนลวดบาดนี่มีแต่แผลต้องใส่ถุงมือเนาะ
จ้า
ไป
นี่ก็จะเชื่อมกันแบบนี้ นี่เหลืองอ่อยหอย แต่ไม่เหลืองนะ <laughs> ลูกสาวแม่ยายว่าดำไหมซะมากกว่า อ่ะ สุกแล้วแหละ เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายตำแจ่วเขียวก่อน อุ้ย ควันไฟ พริกที่เราปลูกเองปรุงรสด้วย ชูรส ปลาร้า น้ำปลา เดี๋ยวมันจะเค็ม ค่อยๆเติม มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกัน ปิ้งเขียดจีนา กับตำแจ่วเขียว วันนี้กินง่ายๆ ได้กินแล้ว ครั้งก่อนคุณแมนคิดว่าไปเปิดรูเอาแล้วได้กิน ครั้งนี้ได้กินชัวร์ มาเด้อจ้า สองทุ่มแล้ว กินข้าวดึกก็แล้วกัน เพราะว่าพอดีคุณแมนเพิ่นก็มุงหลังคาเสร็จ อันนี้ก็สุกพอดี
อยากจาง เขียดอยากจาง
คุณก็ต้องเคาะเคาะเอาเด้อ
นี่มันแจ่วเขียว
มันแห้งเกิน
คือว่าแจ่วเขียวเอา
สีมันเขียวเนาะ ก็เลยว่าแจ่วเขียว อ้า ขา
คนก็แซ่บได้เขียดหน้านี่
จ้ะ ลูบเกลือออกเด้อ ไตวายเด้
เธอก็อวบเกินเนาะตากแห้งแล้วก็ทอดกินกับตำมะถั่ว
แซ่บอยู่เลยเนาะ
อืม
กินข้าวอยู่ห้องอาหารบ่
แม่ไข่ด้วยนี่
ต้องเบิ่งดีๆเลย จนว่ากินที่ดิน
เดี๋ยวล่าพี่ล่าน้องก่อนครับผม เพราะว่าปัญหาของเฮาตอนนี้คือไฟเมิดครับ ไฟสำรองกับเมิดสำหรับคลิปนี้ก็น่าสิมีประมาณนี้ครับผม คลิปเฮ็ดศาลานั่งเล่นก็เสร็จแล้วก็สองสามมือครับผม เดี๋ยวเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ผมเฮาสองคนลาไปก่อนครับ สุขสบายดีสู้ขู่สู้คนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุยต่อ กินต่อ โอ้ กินเขียด